ฐานนี้เป็นลักษณะเป็นยังไงป้อมมันอยู่ตรงไหนอาวุธมันวางไว้ยังไงแล้วก็ไปหาจุดที่เราจะอยู่ขุดหลุมเนี่ยอยู่เพื่อปะทะกับเขาเนี่ยก่อนเข้าตีเนี่ย
เป็นการแทรกซึมหาข่าวนะ
ใช่ครับเป็นการไปดูจุดต่างๆมากกว่าเราตะเวนดูจุดต่างๆไม่ใช่ว่าวางแผนเสร็จแล้วเข้าตีเลยไม่ใช่นะยุทธวิธีของเขาไม่ใช่ต้องลอบกัดเขาก่อนตัดกำลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันละคน2คนบางวันก็ได้3คนอย่างเงี้ยมันจะมีทีม
เขา
sniper ต่างหาก
เราคือผู้หาข่าว
ครับเราลาดตระเวนไปดูจุดเนี่ยแหละก่อน ทีม sniper ที่เขาฝึกมาโดยเฉพาะ
แบบของแท้เลย
ครับ ฝึกโดยเฉพาะที่เขาเชี่ยว
จบไปแล้วภารกิจ หนึ่งสมรภูมิแล้ว
ครับ
รอด
รอดครับรอด
ปลอดภัย
โล่งอกครับ
ลงอกแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นไปอยู่กับใครต่อ
แล้วก็ไปอยู่กับ ผู้กองแขนเดียวแอสเซวะ
แอเซวะ
ครับ
ชื่อดังเลยนะ
ดังครับ
นักรบแขนเดียว
ใช่ครับ
โหชื่อนี้นี่คนอยากให้หัวหน้าเผ่านี้ไปสัมภาษณ์เยอะมากเลยนะ
<laughs>
เข้าถึงตัวง่ายไหม
ไม่ง่ายครับ
ยากเลยนะ
ผมยังไม่ได้อยู่กับแกเลยผมอยู่กับลูกน้องเขา
อยู่กับลูกน้องเขา
ครับไปอยู่ได้เดือนเดียวครับ
เดือนเดียว
ครับ
ขอไปอ่ะ
ขอไปครับแกไปไปมามากับหน่วยเดิมผมอยู่แล้ว ของกอทูรีอาร์มี่กับ ของคอมมานโดของแกเนี่ยของไลออนของแกเนี่ย
รู้ประวัติแกมาก่อนไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
รู้แค่ว่าไอ้เนี่ยเป็นคอมมานโด
คอมมานโด
ครับ
ไม่รู้เลยว่าแกดุเดือด
ใช่ครับ
เอากามกันนะ
ยังไม่รู้เลยตอนนั้น
ยังไม่รู้เลย
ก็ไป อยู่ได้เดือนเดียวก็เริ่มไปรู้จักไอ้ประวัติแกนี่แหละ
เริ่มไปปลูกฝังแล้วอยากเริ่มไปรู้แล้ว
ครับ ก็เริ่มไปเห็นเนี่ยข่าวคมโหดเหี้ยมนี่แหละ ก็
หน้าตาติมๆนะ
ยอมรับอยู่ครับของจริงเป็นนักเลงหัวไม้นะเมื่อก่อนแกบอกแกเกเร
หรอ อ่ะถามดีกว่าไม่ต้องสัมภาษณ์ผู้กองไอศวะหรอกแขนแกที่ขาดนี่เกิดจากอะไร
โดนยิงครับ
ใครยิงเขา
พม่า
ยิงเลยเหรอ
โดน ระหว่างเข้าตีนี่แหละโดนเข้านี่ แล้วมันต้องตัด มันเป็นหลุมขนาดนี้เลย
เป็นรูเลยเหรอ
ครับ
แล้วแขนขาดเลยไหมวินาทีนั้น
ไม่ขาดครับต้องตัด
แล้วใครตัดให้เขาอะ
พวกหมอนั่นเลยครับพวกหมอพวกถ้าเป็นแพทย์สนามเนี่ยก็น่าจะยังไม่ตัดนะ ฝั่งเขาอุปกรณ์มันไม่พอน่าจะต้องมาตัดที่ฝั่งไทย
ไม่น่ารอดเนาะ
ครับ
แต่ก็รอดมาได้
รอดมาได้แถมใจถึงกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีกโอ้โห
หนักกว่าเดิมอีกอยู่หน้าสุดเลย
เก็บความเจ็บแค้นมาแล้ว
หน้าสุดเลย
มึงทำกูขนาดนี้เลยเหรอ ภายใน1 เดือนอยู่กับแอเซวะเป็นไงบ้าง
ครับ
ได้รบไหม
ก็ ไม่ได้ครับไม่มีเหตุการณ์อะไร
ไม่มีการอะไร
ครับ
สงบดี
ครับ
แต่ละวันเราทำอะไรบ้างอยู่กับแอเซวะเนี่ย
อยู่ฐาน
กินนอนทั่วไป
กินนอนทั่วไปเข้ายามคอยเหตุพวกเนี้ย
มีเวรยามด้วยเหรอ
ต้องมีตลอดนะครับคนละ2 ชั่วโมง
ยืนหรือว่านอนเข้าเวร
ยืนครับยืน
อาวุธห้ามห่างกายเลย
ต้อง บรรจุไว้ตลอด แต่แค่ต้องห้ามไกลไว้
อยู่กับแอเซวะก็ไม่ได้รบเว้ย
ไม่ได้รบครับ
อยากไปแล้วอยากแล้ว
ครับ
ทำยังไงต่อทีนี้
ก็มา ปรึกษาหมวดเล็ก
เล็กอีกแล้วเล็กสามสมรภูมิเนี่ยนะ
ครับ ก็บอกว่า ไม่ได้ปะทะเลยผมบอก
มันแบบเซ็งๆมันไม่เหมือนที่เราฝึกมาเลยเว้ย
ว่า อยากได้ให้มัน ได้ออกบ่อยๆกว่านี้ผมบอกไม่ได้บอกว่าตัวเองอยากไปบู๊ไป บ้าระห่ำอะไรนะ
ไม่อยากอยู่นิ่งอะนะ
แค่ว่าให้มันสมกับที่มาเป็นนักรบหน่อย เขาก็บอกถ้าชอบบู๊หนักๆไปอยู่กับดาบอเขาบอก
ดาบอหัวหน้าเล็กส่งไปแล้ว
ครับส่งไป
เขารับเราไม่เลยไหมล่ะ
ตอนแรกยังไม่ได้ไปเจอดาบอนะอยู่กับลูกน้องเขาก่อนก็ไปอยู่กับเขา คืนแรกเลยเขาไม่นอนเลย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
sniper มาป้าย ยิงเขาบอก
อ้าวไปยิงใครอ่ะ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เขาพูดภาษากะเหรี่ยง
เขาพูดภาษาไทย
อ้าวพูดไทยได้
ครับเขาพูดภาษาไทยเขาบอกว่าเอาปืนไปยิงเลย เขาพาผมเดินไปเลย
เดินไปหาใคร
เดินไปจะเป็นจุดเนินข้างถนน เดินพาผมไปซุ่มอยู่ตรงนั้นยิงรถทหารพม่า
ยิงรถทหารพม่า
ครับและ sniper ผมไม่เคย
ไม่เคยยิงด้วย
เลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้เลย
แล้วทำไงยิงไม่เป็นนะเว้ย
ก็ไปเนี่ยเห็นรถเข้ามาเนี่ย ก็ให้เขายิงไปก่อนไอเราก็ยิงพอให้เสียงมันออกนี่แหละโดนไม่โดนไม่รู้หรอกให้เขาว่าเรายิงอ่ะเราไม่อยู่เฉยๆอ่ะ ก็ยิงไปก็ประมาณตี 4 ตี 5ได้กลับ
ยิงตั้งแต่กี่ทุ่ม
ไปนะไปตั้งแต่6 โมงแต่ว่าได้ไปยิงจริงๆอ่ะช่วง 4 ทุ่ม
ไปซุ่มอยู่เนี่ยนะ
ครับซุ่มอยู่ยิงจริงๆอ่ะ4 ทุ่ม
รถทหารพม่าวิ่งมา
ครับ2 คัน
มันคือรถอะไร
มันคล้ายๆพวกรถลำเลียงกำลังพลไอ้6 ล้อน่ะ
เอากำลังพลมา
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่าก็ต้องยิง
เขาสับขาหลอกเราหรือเปล่า
อันนั้นผมไม่ทราบเลยตอนนั้นผมไม่รู้อะไรเลย ก็ไปยิงนี่แหละไม่รู้ว่าไม่เคยยิงก็ยิงแค่ว่าพอได้ยิงไปโดนไม่โดนไม่รู้ขอแค่ว่าให้เขามองว่าอันนี้มันก็ยิงอยู่
ยิงแล้วยิงได้เหมือนกันซัดไปกี่นัด
เขาซัดไปประมาณรู้สึกว่าจะประมาณ14นะ
14 นัด
ครับ
วันแรกที่โดนเลย
<coughs> ใช่ครับ เป็นยังไงไม่รู้ไม่ได้เข้าไปพิสูจน์ทราบนะยิงเสร็จเขาก็มันจะมีจังหวะที่เขาสวนมาบ้างกลับไปบ้างพักกันประมาณคนละชั่วโมงคนละครึ่งชั่วโมงเงี้ยเขาก็สวนขึ้นมาชั่วโมงนึงเราก็สวนไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งคืน
อ่ะแล้ววินาทีที่เรายิงเขาเขาไม่ขับรถไปเลยอ่ะ
เขาขับไปนะช่วงหนึ่งเขาขับไปแต่ว่าเขารู้แล้วกลางคืนแบบเนี้ย มันอาจจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าเขาอ่ะเขาก็เลยเลือกที่จะ
หยุดก่อน
จอดรถ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูเจออีก
แล้วก็ทิ้งรถ
เขามาตอบโต้เราคืนด้วยเหรอ
สวนมีสวนครับ
มีเฉียดมีฉิวไหม
ได้ยินแค่เสียงนะเพราะว่ามันกลางคืนมันมองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นนะแต่เรามองเห็นเขา
ครับ ได้ยินแค่เสียง มองเห็นเพราะว่าไฟหน้ารถมันจะเห็นเป็นเงาคนวิ่งอยู่พี่แล้วก็ค่อยยิงไปผมไม่ยิงไม่โดนหรอกตอนนั้นแค่ว่า
เก็บไฟ ก็รู้ตัวอยู่
ถ้าไม่ยิงเขาก็จะหาว่าเราแบบ
ใจเสาะว่ะ
ไป ไม่มีประโยชน์อ่ะ
โอ้ยใจเสาะไว้ไม่น่ามาอยู่คอบบ้ากูเลย
ครับ ผมก็เลยยิงไปพอเป็นพิธี ก็
กลับฐานเช้า
กลับประมาณตี 4 ตี 5กลับเขาก็เลยอีกวันนึงก็เลยไปอยู่กับคนนี้นะข้างบนโน่น อยู่
เฮ้ยแปลว่าเขาได้ทดสอบใจเรามาแล้วไอ้นี่มันกล้ายิงจริงดีว่า
ครับ ไปอยู่กับคนนี้นะเขาบอกเขาส่งไป
คนนี้นี่คือใคร
หัวหน้าผมเนี่ยจะเป็น แอสทู
แอร์เซทู
ครับ
ต่อบอกว่าเนี่ยภารกิจที่เข้ามาอยู่กับดาวบอแอร์เซทูเนี่ยเยอะมากเลย
เยอะมากครับ
หลังจากยิงจับ sniper สอยรถทหารพม่าไม่โดนแล้ว
ไม่โดนครับ
ไปทำอะไรต่อทีนี้
ก็ไปอยู่กับแกช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ปะทะกันบ่อยไป วางแผนกันอยู่
ใช่ วางแผน
แกก็จะวิ่งไปโน่นไปนี่ก็แค่เป็นผู้ติดตามแกรู้ว่าเป็นทหารไทยมาก่อนแกเอามาข้างตัวเลย
เป็นมือซ้ายมือขวาไป
ข้างตัวเลยมันจะมี4 คนข้างตัวแก
คนไทยนะ
ไม่ใช่ไอ้สองคนเนี่ยเป็นกะเหรี่ยง
เออ
อีกคนหนึ่งเป็นพม่า
เออ
ผมเป็นคนไทย
เออ
จะเป็น4 คนเนี่ยอยู่ข้างๆตัวแกตลอดนอนก็คือต้องนอนข้างๆกันนะ
บริการ ฮะ
ห้ามห่างนะ
ฮะ
ถ้าลุกปุ๊บเนี่ยเราต้องลุกตามเลย แบบคุ้มกันเข้าไปตลอดภารกิจจะอยู่ประมาณเดือนนึง เอาละประชุมแผนเสร็จแล้วรับมอบแผนมาแล้ว
วางแผนเริ่มออกคำสั่งยุทธการเหมือนไทยแล้ว
ครับ รับมอบแผนมาแล้วก็ดำเนินการแผนต่อไป ลาดตระเวน
แผนต่อไปคือลาดตระเวน
ลาดตระเวนลาดตระเวน
ไปหาข่าว
ไม่เชิงว่าหาข่าวนะแต่ว่าไปดูจุดมากกว่า
ดูจุดที่เขาซุ่มตัวอยู่เนี่ยนะ
ดูจุดฐานนี้ฐานนี้เป็นลักษณะเป็นยังไงป้อมมันอยู่ตรงไหน อาวุธมันวางไว้ยังไงแล้วก็ไปหาจุดที่เราจะอยู่ขุดหลุมเนี่ยอยู่เพื่อปะทะกับเขาเนี่ยก่อนเข้าตีเนี่ย
เป็นการแทรกซึมหาข่าวนะ
ใช่ครับเป็นการไปดูจุดต่างๆมากกว่าลาดตระเวนดูจุดต่างๆ
เดินลาดตระเวนไปดูจุดแล้วก็เห็นพิกัดเป้าหมายการวางปืนแล้ว
ครับประมาณเกือบเดือนมั้ง ก็เริ่มเข้าตีแล้วห่างจากเมียวดีประมาณ7 กิโล
อันนี้คือเมโลดีเหรอ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่อีก
อยู่ใกล้ๆกับเมียวดีอ่ะห่างกันประมาณ7 กิโล
จุดที่จะไปเข้าตีตอนนี้เนี่ยห่างจากเมโลดี
ผมจำชื่อไม่ได้นะมัน ที่บงหรือว่าลักตองเนี่ยแหละอีกสองอันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าอันไหน
ไม่เป็นไร หาข่าวเรียบร้อย
ครับ
รู้แล้วข้าศึกมีกี่คน
แล้วก็ปะทะกันช่วงนั้นแหละ
ไปหาข่าวเจอหน้าตาข้าศึกแล้วหรือยัง
มันรู้ไม่รู้หรอกพี่หน้าตาเป็นยังไง แค่ว่าไอ้พวกอยู่ในฐานเนี่ย มันอยู่ยังไงอย่างเงี้ย มันจะไปสังเกตเขาด้วยว่าเวรยามคอยเหตุเขาเนี่ย ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ก็จะพาพวก sniper ไป
ต้องรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเขา
มันไม่ใช่ว่าวางแผนเสร็จแล้วเข้าตีเลยไม่ใช่นะ
ไม่ได้เหรอ
ยุทธวิธีของเขาไม่ใช่ต้องลอบกัดเขาก่อนตัดกำลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ลอบกัดหมายถึงว่า ทีละคนสองคน
ๆใช่ครับวันละคนสองคนบางวันก็ได้3 คนอย่างเงี้ย
เก็บอะไร
ครับ
เรายิงเองไหม
ผมไม่ได้ยิงมันจะมีทีม sniper ต่างหาก
เราคือผู้หาข่าว
ครับเราลาดตระเวนไปดูจุดเนี่ยแหละก่อน ทีม sniper ที่เขาฝึกมาโดยเฉพาะ
แบบของแท้เลย
ครับ ฝึกโดยเฉพาะที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆเขาจะเอามาเก็บทีละคนทีละคนแบบนี้วันละคนบ้างบางวันก็ไม่ได้มันก็ไม่เป็นไร เรามีเวลา ตัดเขาไปเรื่อยๆตัดเขาไปเรื่อยๆโดรน บินโดรนเข้าไปทิ้งระเบิดบ้างอย่างเงี้ยตัดเขาไปเรื่อย
โดรนเนี่ยนะ มีบินโดรนด้วย
มีครับ
โดรนติดระเบิด
มีครับ ทิ้งระเบิดลงตัดกำลังเข้าไปเรื่อยพอเขากำลังพลเขาลดน้อยลงเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เสียเปรียบแล้ว
เริ่มได้เปรียบแล้วเว้ย
เข้าเลย
เข้าตีเลย
ประจำจุดที่เราไปดูไว้นั่นแหละประจำอยู่ขุดหลุมอยู่แล้วก็เข้าตีเลย
ระยะเวลาการอยู่ณประจำจุดก่อนจะไปเข้าตีฐาน นานแค่ไหน
เดือนเดียวพี่ถ้าประจำจุดแล้ว เดือนเดียว
อยู่ตรงนั้นนอนตรงนั้นเลย
ครับบางทีก็ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะ2 อาทิตย์เอาแล้ว
พร้อมเมื่อไหร่
อยู่ที่ว่าเขาจะเห็นเราก่อน
อ่าฮะ
หรือไม่ นะถ้าไม่ก็คือตามแผนต่อไป
แต่เขาก็ไม่รู้
ถ้าเขาเห็นก่อนปุ๊บเนี่ยก็คือเริ่มเลย
เรามาซุ่มโจมตีแล้ว
บางทีก็ไม่รู้บางทีก็รู้ครับ บางทีก็รู้ก็คือเอาเลย
แต่จริงๆกำลังพลเขาโดนสอยไปวันละคนสองคนเขาก็น่าจะมีการเตรียมตัวนะ
มีครับมีเขาก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่ได้ระวังเป็นพิเศษตรงไหนตรงไหน ก็จะมี
ภูมิประเทศเขาเป็นยังไงบ้างตอนที่
ภูเขาล้วนๆพี่มีแต่ภูเขา
มันมีความยากความง่ายยังไงของการเคลื่อนที่
มันเดินได้ไม่เยอะพี่มันภูเขานะมันลำบาก แต่ว่าช่วงนั้นคือไม่ใช่หน้าฝนแล้วก็สบายหน่อย
ใบไม้เริ่มแห้งแล้ว
ครับ
สังเกตการณ์ง่ายๆหน่อย
ง่ายหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือกำลังพลทหารราบเนี่ยจะเป็นชุดเข้าตีชุดปะทะเนี่ยนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่ใช้โดรนเข้าไปทิ้งระเบิด
หลักๆกันเหรอ
ครับ
โดนโจมตีเอา
ครับทีละ2 ลำอย่างเงี้ยมันจะเป็นโดรนทิ้งระเบิด2 ลำโดรนทิ้งระเบิดที่เป็นระเบิดไฟอีก
อ่าฮะ
3 ลำอันเนี้ย มันจะผลัดเปลี่ยนกันแล้วแต่จังหวะ โดรนอันนี้เข้าไปไม่ได้เพราะว่าถูกเรดาร์รบกวน คลื่นความถี่รบกวนโดรนจะร่วงเอาอย่างเงี้ยก็ใช้โดรนอีกแบบหนึ่ง บินเข้าไปทิ้งระเบิดไฟ
มีโดรนหลายแบบ
ครับ
พากันไปขุดขุดขุดทำหลุมบังเกอร์
มันหน่วยนี้มันคือมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผม
อ่าฮะ
ไม่เคยเจอการรบแบบนี้มาก่อน
เริ่มแปลกแล้วไทยก็ไม่มี
แปลก ไม่มี
ปกติไปเข้าตีเอาเลย
ใช่
อันนี้
อยู่หน่วยก่อนๆก็คือเข้าตีปกติ ใช้กำลังพลทหารราบปกตินั่นแหละเข้าแต่ไอ้พวกนี้จะเน้นไปทางพวกเทคโนโลยีทฤษฎีใหม่ๆละ
มันมีเลยเหรอ
มีครับ
บอกได้ไหมว่าเขาเอามาจากไหนกัน
มาจากต่างประเทศ
อ๋อ
ทหารจากต่างประเทศมีมา
นำเข้ามา
ครับ มีมาฝึกให้มีบ้าง
อันนี้คืออาวุธที่ทหารพม่ากลัวที่สุดคือโดรน
โดรนครับกลัวที่สุด
ใครเป็นคนบังคับ
จะมีทีมโดรนต่างหาก
ต่างหากอีก sniper ต่างหากอีก
ทีมใครทีมมันครับ
เราอยู่หาข่าว
ผมจะอยู่ กับหัวหน้าซะส่วนใหญ่หาข่าวแล้วก็พวก เข้าไปเวลาเข้ายึดพื้นที่เนี่ยจะเป็นชุดพวกผม
อ๋อ
ชุดปะทะก็อยู่กับชุดปะทะ
อ่าฮะ
ไม่เหมือนกันนะชุดปะทะกับชุด เข้ายึดเนี่ย
คนละส่วนอีก
มันจะมีเป็น3แนวนะพี่เวลาเข้าตี
อ่าฮะ
แนวแรกนี่คือแนวปะทะ แนวที่2นี่คือแนวเข้าตี เข้ายึดพื้นที่นี่แหละอันนี้ก็คือเข้ายึดแบบว่าคลองไว้คลองพื้นที่ไว้
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ก็ปะทะไปเบิกทางไปเรื่อยๆได้จังหวะปุ๊บไอ้พวกเนี้ยเข้าไปเสริมขึ้นตี
ปะทะเสร็จ ขึ้นตีพร้อมกันเลย
ครับขึ้นตีเสร็จปุ๊บไอ้พวกเนี้ยดันไปท้ายสุดไปเข้าเคลียร์พื้นที่คลองพื้นที่เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ค่อยถอนกลับ
ไอ้สองชุดที่ไปก่อนเนี่ยถอนออกมาก่อน
ครับ
หรือว่ายังตรึงกำลังอยู่
มันจะถอนออกมาเพราะว่ามันต่างมีคนเจ็บคนเหนื่อยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อมันต้อง
มันจะเป็นชุดที่3เข้าไปยึดครองพื้นที่ไว้ก่อน
อ๋อ จังหวะนั้นนี่แลกซัดกันแล้วใช่ไหม
ซัดครับจังหวะนั้นก็มีซัดอยู่
เสียงปืนนัดแรกเกิดจาก ผู้นำไหมของเราอะ
ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นชุดที่เขาประสานกันเสร็จแล้วล่ะว่าวันนี้เว้นนี้นะ เปิดเลยอย่างเงี้ย
อือฮะ
เขาก็จะเปิดกันตามไป สักประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหัวหน้าก็จะเริ่มวิ่งมาละเข้าแนว
เออ
เข้าไปแนวหน้าหัวหน้าเขาจะเข้าแนวหน้านะเขามาอยู่ข้างหลังนะหัวหน้าเขา
อ่าฮะ คือถือว่าใจนะ
ใจครับ
ปกติหัวหน้าเลยนู่นสั่งอยู่ข้างหลัง
ครับ แต่ว่าของเขานี่คือ ดาบอนี่ RPG นะ
เริ่มเจอหน้าดาโบดิ
เริ่มเจอแล้วครับ
เออ
เริ่มเจอแล้ว ก็เริ่มได้อยู่ด้วยกันนอน ใกล้ๆกันข้างๆกันก็มีแล้วช่วงนั้น
เออ
แค่ถือ RPG เลยนะเข้าแนวหน้ากับลูกน้องแนวปะทะเลยหน้าสุดเลย
เออ ใส่อย่างเดียวเลย
ใส่เลย แต่ก็ต้องมีตามแผนของแกด้วยไม่ใช่ว่ายิงมั่ว
มัวไม่ได้
มั่วไม่ได้
กระสุนในจำกัดนะ
ใช่ครับจำกัด
อืม
200 นัดต่อคน
200 นัดต่อคน
ครับ
ตีไป200 นัดก็ต้องได้สัก5ชีวิตแล้วว่า
มันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยก็มี
ขอแค่ว่ายิงกดไว้อัดไว้ให้ได้มันได้จังหวะ
อ๋อยิงประสานนะ
ครับ
วินาทีเข้าตีเราก็ไปด้วยใช่ไหม
ไปครับ เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าหูดับตาไหม้แล้วตอนนั้น
อ่าฮะอุ้ยมันดุดันกว่าเดิม
ครับมันเป็นค่ายใหญ่แล้วตอนนั้น
เออ
กำลังพลเราก็โอ้เป็นร้อยคนนะ
เริ่มเต็มรูปแบบนะการรบ
ครับเต็มรูปแบบ ไปก็ วิ่งไปปีกซ้ายขึ้นบ้างปีกขวาขึ้นบ้างปีกขวาวิ่งไปนิดเดียวเหยียบระเบิดแล้ว
อ้าว
เรียบร้อยอย่างเงี้ย
เขาวางทุ่นไว้เหรอ
รอบฐานเขาจะมีนะ
อ่ะ
เดินนี่ต้องวัดดวงนะพี่ตอนเข้าตีนะ
พอโดนตอนเข้าตีอีก
ผมยังคิดว่าจะเป็นผมเมื่อไหร่มันยังคิดเลย
แขวนหลวงพ่อไว้ไหม
เต็มคอเลยพี่ <laughs> พระเครื่องเนี่ยเต็มคอเลย
ระยะเวลาเข้าตีเราจากจุดอกแนวเนี่ยมันใช้ระยะเวลาไปเคลื่อนที่ไปนานแค่ไหนหรือว่าเคลื่อนไปยิงไป
ไม่นานพี่ ขึ้นไปยิงไปแป๊บเดียวนะ
อืม
ตอนที่ประชิดฐานเขาเนี่ยแป๊บเดียว ไม่นานพอ มันจะเริ่มอ่อนกำลังตั้งแต่เราเข้าประชิดแล้วยังไม่ถึง หน้าฐานเขานะเข้าใกล้ๆเขาเนี่ยเขาจะเริ่มใจหวั่นๆแล้วว่าแตกแน่ จะเริ่มถอย แตกกันแล้ว
เริ่มจะสละฐานแล้ว
ครับใจมันไม่สู้ดีแล้วจังหวะนั้นพอจังหวะนี้มันเสียเปรียบเราแล้วเราก็ขึ้นประชิดได้มันจะเป็นแบบนั้นมากกว่าครับ
ผลประกอบการของวันนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ไปเยอะครับ ได้มาเยอะเหมือนกันนะ
ได้เยอะนี่คือชีวิตหรือว่าอาวุธกระสุน
ทั้งชีวิตทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ
เดี๋ยวถามคำถามนี้อีกเนี่ยเขาจะด่าหัวหน้าเผ่าอีก ไปฆ่าคนเนี่ยกลัวบาปไหม
กลัวครับ
กลัวบาปไหม
กลัวครับกลัวบาป
น่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นคำถามไปแล้วว่า ฆ่าคนเนี่ยบาปไหมกลัวบาปนะ
บาป กลัวทุกคนครับ
แล้วเราไปทำไมวะ ในเมื่อเราก็ไม่ใช่กะเหรี่ยงนี่
มันอยู่ที่ว่า เราทำเพื่ออะไรมากกว่าพี่
เรามีอุดมการณ์นะ
ครับเราทำเพื่ออะไรเราไม่ใช่ว่าไปฆ่าเพราะว่าอยากสนุก เราฆ่าเนี่ยเราช่วยชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มกะเหรี่ยงได้อีกหลายชีวิตนะพี่
ใช่หนึ่งชีวิตรักษาอีก100ชีวิต
เพราะว่า ครับ
เนาะ
ผมว่ามันคุ้มที่จะแลกนะ
อ่าฮะ
ผมเลยว่า บาปก็บาปแล้วบาปคนเดียวอ่ะ
แต่มันไม่บาปนะเพราะว่าเราทำอาจจะทำเพื่อประเทศชาติ
อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้มันแล้วแต่มุมมองคนนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า
แต่เราไม่ใช่ชาติเผ่าก็ตามแต่
เรายอม มือสกปรกอ่ะเรายอมทำงานสกปรกเพื่อให้แผ่นดินมันได้สะอาดอ่ะ เรายอมทำ
ภารกิจนี้จบแล้วปุ๊บ มีการจับเฉลยหรือเปล่า
มีครับช่วงนั้น
มี
มีประมาณ 2-3 คนมีไม่เยอะ
ส่วนใหญ่ทหารพม่าเนี่ยเป็นคนแก่หรือว่าคนหนุ่มคนเฒ่า
วัยกลางคนซะมากกว่า
ทหารจริงๆหรือว่าเขาโดน
จริงๆเลยพี่วิ่งทิ้งฐานเลยนะ แล้วมันจะไปวิ่งไปตรงหมู่บ้านของชาวบ้านกะเหรี่ยง แล้วชาวบ้านกะเหรี่ยงเขาเข้าข้างเราอ่ะ
อ่าฮะ
เขาก็แจ้งมาทางเราว่าเจอไอ้คนนี้นี่วิ่งไปนี่นะ
มันหนีมาตรงนี้นะ
ครับเราก็ไปดักเอา
จับได้ไหม
ได้มี 2-3 คนตอนช่วงนั้น
เราได้จับกับเขาด้วยไหม
ฉะนั้นผมยังไม่กล้านะ
ยังไม่กล้าจับ
ถ้าให้ปะทะกันเนี่ยได้อยู่ มันไม่ได้มองหรอกว่ากูยิงโดนคนไหนคนไหนมันไม่ได้มอง
พอได้ อ่าฮะ
แต่ถ้าเฉลยศึกนี้ยังไม่กล้า
ยังไม่เคยแล้ว
ครับ
จบไปหนึ่งภารกิจ
ครับ
ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์มาเพียบ
เยอะครับช่วงนั้น
เอาไปไว้ยังไงที่ไหนจะทำไงได้ใช้หมดนะ
กับฐานเนี่ยจะไม่อยู่ด้วยกัน จะแยกกันอยู่นะหมู่ใครหมู่มัน
เป็นชุดชุดใครชุดมันเนี่ยนะ
ใช่ครับชุดใครชุดมันจะแบ่งกันอยู่ไอ้ตรงอาวุธตรงเนี้ยเอาไว้ตรงเนี้ย อาวุธอีกอันนึงเอาไว้ตรงเนี้ยจะไม่รวมกันอยู่เผื่อไปว่าเขามาถล่มเนี่ยมันหายหมด
อาวุธที่เรายึดเข้ามาเนี่ยเราเอามาใช้เป็นเหรอ
ผมใช้ไม่เป็นนะเราไม่เคยฝึกของไอ้พม่ามัน ผลิตเองอ่ะ
ปืนผลิตเอง
ใช่ครับไอ้อะไรนะ MA ของมันอ่ะ
MA ก็ไม่รู้จักเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาผลิตมาเอง
ของพม่าปืนพม่า
อ่าฮะ
ไม่รู้เลยไม่รู้จัก
เอามาทำอะไรอาวุธยุทโธปกรณ์เขา
ก็ให้พวกคนพม่าพวกทหารกะเหรี่ยงเราเนี่ยใช้ต่อ
เอามาใช้ต่อ
ครับ แต่สำหรับผมคือผมไม่ได้ใช้เพราะว่าเราไม่เคยฝึกเราไม่เคยเห็น
รอดมาแล้วหนึ่งภารกิจ ถือว่าหนักไหมภารกิจนี้
หนักครับหนัก มีสูญเสียไปเยอะนะ
ฝ่ายเรา
ครับเยอะเพื่อนผมเนี่ยผู้หญิงคนนึงก็ตาย
เพื่อน
ตรงนี้แหละ
ผู้หญิง
ครับ
ออกรบด้วย
ออกรบด้วยครับทหารกะเหรี่ยงผู้หญิงไปรบนะ
อ่าฮะ
ตายไปเยอะเหมือนกันเสียชีวิตข้างๆผมนะ อยู่กับดาบอใกล้ๆกัน
วินาทีเห็นเพื่อนเสียชีวิตต่อหน้าตารู้สึกแบบ
ผมยังไม่คิดว่าเขาตายด้วยซ้ำในตอนแรก โดนไอ้ปืนคอ ไม่รู้ว่า60หรือว่า8เดียวนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเหมือนฟ้าผ่าลงมาเลย
ตุ้มเลย
ตุ้มเลยผมนี่ก็หมอบหมอบหมอบกันหมด มองไปดูไอ้คนนั้นก็นอนหงายขาพลิกแล้วเหมือนขาหักอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โดนแล้ว
โดน
วิ่งไปเอาก็ไม่ได้ยังปะทะอยู่ ถ้าไม่ใช่เรารักเพื่อนนะ
เราก็อยากจะไป
อยากไปหมดทุกคนนะแต่ว่า ยังปะทะกันอยู่ เราต้องมีการยิงกดคุ้มกันกันก่อน ค่อยไปเอามาได้ก็ไปก็เลือดกำเดาเลือดหู ไม่รอดแล้ว
เห็นเพื่อนแบบเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
ขวัญกำลังใจเริ่มแบบ
ตอนนั้นไปแล้วใจไม่เอาแล้ว
ไม่เอากูกลัวเหมือนกันนะว่า
มันอยู่ใกล้ๆเองอ่ะ เดี๋ยวก็กู้เนี่ยคิดแบบเนี้ย
อ่าฮะ เดี๋ยวก็ถึงวินาทีกูสักวันละว่า
ยิงนี่คือไม่เลงแล้วตอนนั้นไม่เลงแล้วยิงไปก่อนนะพอให้เขาแบบไม่สวนมาแค่นั้น ยิงไปอย่างเดียวจน สงบ สั่งถอนก็ค่อยเริ่มมาปรับ สภาพจิตใจตัวเอง